ชีวิตอันไร้รูปร่างนี้ อันเป็นต้นธาตุนี้ พวกเรามีกันทุกคนเลย เป็นธาตุที่เลิศที่สุด เป็นธาตุที่เรียกว่าอมตะธาตุ เป็นธาตุที่ใสมาก บริสุทธิ์มากๆ เป็นสิ่งที่เลอค่าที่สุดที่พวกเรามีกันอยู่ แต่พวกเรากลับไม่รู้จักพวกเราเลย พวกเราไม่รู้เลยว่าพวกเราคืออะไรกันแน่ ทำไมพวกเราถึงต้องมาอาศัยร่างกายนี้ พอร่างกายนี้แตกสลายหยุดทำงาน เราไปไหน วิชานี้ไม่เคยมีใครสอนแบบละเอียด อาจารย์จะมาชี้ให้พวกเราได้เห็น พวกเราจะได้หันมาศึกษามาทำความเข้าใจมาตื่นมาแจ้งต่อธาตุชีวิตของตน จะได้รู้ว่าที่พวกเราเข็นฆ่าทำร้ายกันอยู่ทุกวันนี้เบียดเบียนกัน แข่งแย่งกัน ก็เพราะพวกเราดันมาเชื่อว่านี่เป็นร่างกายเรา